แกะกล่องจุ่ม Nommi 400% V2 เจ้าน้อง Nommi Mushroom Hat เจ้าน้อง Nommi Mushroom Hat เป็นสาวน้อยที่กำเนิดเกิดมาจากอาณาจักรเห็ด ว่ากันว่าหากเจ้าหญิงพีชอยู่ในปราสาทที่อยู่กลางเมือง เจ้าน้อง Nommi นี้ก็เป็นเจ้าเห็ดน้อยอันแสนน่ารักที่อยู่แถวตะเข็บชายแดน อาชีพหลักของน้องก็คืออาชีพเก็บเห็ด เจ้าน้อง Nommi Mushroom Hat 400% V2 ประกอบไปด้วยเจ้าน้อง Nommi ในชุดสัตว์ต่างๆ 6 ตัว 6 แบบ และอีกหนึ่ง secret เปิดตัวเขียงไม้ในตำนาน นอกจากเจ้าเขียงไม้นี้จะเพิ่มอัตราความเพลิดเพลินในการสับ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 สมุนไพรบางอย่างแล้ว ถ้าเอามาแกะกล่องจุ่มเจ้าน้อง Nommi หัวเห็ดผู้รักธรรมชาติกล่องนี้ ก็จะเพิ่มอัตราการได้เจ้าน้อง Nommi หัวเห็ด secret 0.9999999999999% เจ้าน้อง Nommi กระต่ายชมพูคาปิเอล นี่มีหมวกให้ด้วย หมวกเจ้าเห็ดน่ารักนะ เจ้ากระต่ายน้อยหัวเห็ดสีชมพู คาเบรียล เป็นเด็กสาวบ้านไร่ ที่อดีตเคยเป็นลูกสมุนของราชินีโพแดง ผู้โหดเหี้ยมแห่งดินแดนมหัศจรรย์ หลังจากนั้นเป็นทหารไพร่ต๊อกต๋อยอยู่หลายปี ทำดีเท่าไหร่ก็เป็นได้แค่พลทหาร น้อนจึงมีความคิดจะหนีทัพ ออกไปประกอบกิจการเก็บเห็ดขายที่บ้านเกิด ก็พอดีกับเจ้าหนูอลิส ได้หลงเข้ามาจนสอยราชินีโพแดงจนดับดิ้นไป เจ้าน้องหัวเห็ดกาเบรียลจึงเดินทางกลับสู่ถิ่นฐานเดิมที่บ้านเกิด ทำตัวลับๆล่อๆตามชายแดนกลางดึก คอยเก็บเห็ดเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ตราบจนทุกวันนี้